หน้าตาบ่สวยมองด้วยใจเปล่าบ่เห็น น้องจึงได้เป็นคนที่ถูกเมินเรื่อยมา กลบเหงาด้วยงานเรื่องแฟนฝันยังอายฟ้า ได้รู้ว่าตัวมีค่า เมื่อถูกสายตาอายมอง เคยเป็นเจ้าของครองคู่กันแต่ชาติไหน คนดีคืออายจึงได้นำใจมาจอง เมื่อสาวคนสวยมุ่งหน้าเพื่อมาเจอน้อง คนในซอกลืมความมองได้มีสิทธิ์ฟังคำทาย
นะครับก็ สุด อีกหนึ่งลำนะครับเป็น ดี แม็กซ์ สี่ประตูนะครับโอ้โห คันนี้เลือกใช้สินค้า สุดๆกันเลยแต่ละตัวเนี่ยแบรนด์ชั้นนำระดับโลกกันเลยนะครับอาทิเช่น Orion นะครับ Exard แล้วก็ ดี เอส สิบแปด นะครับ คันนี้คู่หน้าเนี่ยโอ้โหใช้ Orion เป็นรุ่นใหญ่กันเลยครับ Orion เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ แปดห้าสี่ นะครับรุ่นนี้ ถ้าเป็นลำโพงรุ่นเล็กๆเนี่ยต้องใช้ หกถึงสิบสอง คู่เลยนะครับถึงจะทำความดังได้เท่าตัวนี้หนึ่งคู่ นะครับแรงมากนะครับเป็นรุ่นใหญ่ๆของตัว Orion ฉะนั้น Orion เนี่ยนะครับจะสังเกตได้เลยว่าใส่กันไม่เยอะนะครับถึงแม้ว่าจะมีราคาที่สูงมากๆก็แล้วแต่นะครับแต่มันจะ ได้มาในเรื่องของเสียงนะครับที่เรา ได้มามากกว่านะครับถึงถึงแม้ว่าจะมีราคาที่แพงกว่าก็ตาม นะครับถัดไปตัวนู้นเป็น Orion เก้าห้าศูนย์นะครับ นะครับตัวนี้คู่ หนึ่งหมื่น กว่าบาท นะครับราคาพร้อมติดตั้งนะครับ เอาเรื่องเลยครับเสียงกลางอ่าเสียงแหลมคู่นี้นะครับขนาดห้านิ้วนะครับเป็น super tweeter นะครับที่เรียกว่าเป็นการฟังดังแบบ เรียกว่าดังๆนอกรถระยะไกลๆกันเลยนะครับช่ำๆเลย ตัวนี้เป็นแอมขับ sub พันห้าอ่า สองพันสี่ร้อยจุดหนึ่ง ดี นะครับขับเขย่า Exard เป็นสิบสองนิ้ว เอ แอล นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่จากค่าย Exard เลย ไฮเบสที่หนักหน่วงนะครับหืดขึ้นคอกันเลยตัวนี้เป็น Power Amp นะครับเป็น อ่า ดี สิบแปด หกร้อยจุดสี่ นะครับเป็นแอมตระกูลสี่ Channel Class D คู่หลังนะครับก็เป็นเหมือนกับคู่หน้าเลยนะครับแต่คู่หลังไม่ได้เปิดหน้าดอกนะครับใส่ตำแหน่งประตูเดิมแล้วก็คู่หน้าเนี่ยเปิดหน้าดอก แล้วก็มีตัวนี้เลยโอ้โหนะครับตัวนี้รุ่นใหญ่เลยแปดนิ้ว ดี เอส แปด โครงแดงนีโอไดเนียม นะครับให้เสียงกลางย่าน mid bass นะครับหนาๆกันเลย เสียงแหลมเป็นสามห้าศูนย์นีโอไดเนียมนะครับเป็น super tweeter ขนาด สี่นิ้ว นะครับสุดกันเลยคันนี้โอ้ไปคันเดียวนี่สนามฟุตบอลนี่เอาอยู่เลยครับ คันเดียวนี่เอาอยู่เลยครับตู้พื้นแรงมาก อันนี้ใช้ไม่ได้สตาร์ทรถเลยครับใช้ switching Ks Sound เป็น switching แท้นะครับเปิดกันยาวๆไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ ใจสั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ peak อยู่ที่สองร้อยแอมป์ นะครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสนใจก็จับจองคิวกันได้สำนักนี้มีแต่ของดีๆ แบรนด์แท้ๆนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ